psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ mtex ชัดชัวร์ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ
สวัสดีครับ
Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ อัปเดตทุกเรื่องค่ะที่เกิดขึ้นในวงการจานดาวเทียมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้า ไม่ว่าจะเป็นการบริการ รวมถึงช่องรายการต่างๆที่เกิดขึ้นใหม่ๆเลยนะคะ และเฉพาะวันพฤหัสค่ะแน่นอนแหละว่าก็จะมีพี่เล็กนะคะ
ครับผม
มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับชุดงานระบบนะคะสำหรับคุณเพื่อนช่าง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในเรื่องของรายการ Satanswer ของเราต้องบอกว่าไม่ใช่จำกัดเฉพาะคุณเพื่อนช่างเท่านั้นนะคะ
ใช่
ในกลุ่มของผู้ใช้ชุดจานดาวเทียมทุกๆท่านเลยนะคะ ทุกๆบ้านบางทีเปิดทีวีในช่วงสองทุ่มพอดีก็ปะหน้าเราอย่างนี้นะคะก็มารับทราบข้อมูลนิดนึง
ใช่แล้ว
เพราะว่าจริงๆแล้วบ้านเรานะคะ ก็ใช้จานดาวเทียมค่อนข้างมากแล้ว
ครับ
นะคะ เราจะต้องมาอัปเดตกันหน่อยว่าเอ๊ะในบล็อกที่เราซื้อมาหรือว่าทีวีที่เราดูในแต่ละวันเนี่ยมันมีอะไรเคลื่อนไหวบ้างวันนี้เนี่ยเอาใจคุณเพื่อนช่างสำหรับคนที่จะไปรับติดตั้งชุดงานระบบ
ใช่
mbox นะคะ
ครับ
รวมถึง mtex ก่อนหน้านี้นิดนึงว่าจะต้องมีข้อมูลใหม่ๆเพิ่มเติมที่พี่เล็กเนี่ยเรียกชื่อให้มันเข้าใจง่ายๆ ให้ทันตามยุคสมัยปัจจุบันก็คือเป็นแอปพลิเคชันนะคะ
ใช่ๆ
ในชุด
ของ mbox อาใช่ๆครับ
งานระบบนี้เลยของ mbox นี่เลยนะคะ เพราะว่าเป็นถือว่าเป็นไฮไลท์
ครับ
นะคะที่คุณเพื่อนช่างเนี่ยจะไปบอกต่อให้กับผู้ประกอบการอพาร์ตเมนต์ก็ดีโรงแรมก็ดีที่ไปรับชุดงานระบบเนี่ยแหละ
ครับ ครับ
นะคะ ให้ได้ทราบข้อมูลตรงนี้เนี่ยเขาก็อาจจะมีความสนใจมากขึ้นเออแล้วก็
ใช่ ใช่ เพิ่มเติม
ใช
อ่า ช่องให่ม่ ๆ ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ก็อาจจะแบบว่ามีการที่จะไปบอกต่อคนอื่นถ้าถ้าถ้าเขาอะติดตั้งเองอยู่แล้วอะไรประมาณนี้คุณก็จะได้ลูกค้าเพิ่มไง
ครับ ใช่ใช่ครับ ครับ
เริ่มต้นจาก
นวัตกรรม
อือหื
อ่า นวัตกรรมก่อน
อ
ก็คือที่พูดถึงนวัตกรรม เพราะว่าเดี๋ยวจะตก Trend
ค่ะ ต้องนิดนึงนะคะไอโฟน
<chuckles> อาใช่ๆอาใช่
ห้าก็กำลังจะออกมาแล้วอะไรอย่างนี้
ก็อย่างงี้
ค่ะ
คือนวัตกรรมเนี่ย เดี๋ยวนี้เราสังเกตไหมน้องนิก ถ้าเกิดว่าเราคิดจะซื้อโทรศัพท์
ค่ะ
เราจะนึกถึงอะไรว่าทำไมเราถึงซื้อโทรศัพท์รุ่นนี้
ประโยชน์ใช้สอย
ใช้เพราะอะไร อืม
อ่าราคาอย่างนี้
ครับ
ตามเทรนด์ด้วยนะบางที
ใช่ ใช
เพราะแต่ละช่วงแบบว่าเอ้ยเพื่อนเราใช้เราก็อยากใช้บ้างอะไรเงี้ยจะได้คุยกันรู้เรื่อง
่ๆ ใช่ๆส่วนใหญ่ที่ผมไป ไปคุยกับเพื่อนช่าง หรือว่าลูกค้าที่ซื้อเนี่ย ใช่ไหมครับ ซื้อโทรศัพท์เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะคิดว่าทำยังไงให้มันใช้ประโยชน์สูงสุด
อืมใช่
อ่า โดยเฉพาะว่าถ้าเกิดว่าเครื่องรุ่นนี้ไม่สามารถลงโปรแกรมอะไรได้เลย
ค่ะ
เขาก็จะไม่เลือกซื้อนะเดี๋ยวนี้
อ๋อ ใช่เพราะมันมี
อ่าเพราะว่า
ชอยซ์ เยอะด้วยเนาะเออ
ใช่ใช่อย่างอย่างโทรศัพท์ที่เราเห็นอย่างพวก iPhone หรือว่าพวก Samsung อะไรต่างๆที่ออกมาส่วนใหญ่จะแข่งกันก็คือไม่ได้แข่งกันเรื่องฮาร์ดแวร์เท่าไหร่ละสังเกตไหม
จอะฮะ ค่ะ
จะแข่งว่าใครมีแอปพลิเคชันเยอะๆ
ใช่ถูก
หรือว่าฟังก์ชันหลายคนก็อาจจะเออแอปพลิเคชันอะไรแอปพลิเคชันอย่างเช่น
เออ
อ่า ลงเกม
ค่ะ
ได้เยอะ ลงเป็นแผนที่ จี พี เอส
อือฮึ
หรือไม่ก็เป็นเข็มทิศ เป็น อ่า โปรแกรมถ่ายรูปอะไรต่างๆเนี่ย
ใช่
ถ้าใครลงได้เยอะแล้วลงได้เจ๋งสุดอันเนี้ยจะขายได้ดีขึ้น
โอ้โฮ คือเป็นสิ่งที่ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนะคะคุณจะได้รับทั้งความสะดวกสบาย
ใช่ใช่
ความสุขนะคะ
ครับ
สนุกสนานพูดคุยกับเพื่อนได้ อะไรอย่างงี้
ใช่นี่คือเรียกว่าเป็นนวัตกรรมเพราะว่าเขาไม่ได้คิดโทรศัพท์ขึ้นมาใหม่
ค่ะ อืม
ทั้งหมดนะ มันยังใช้เป็นโทรศัพท์อยู่
ถูก ใช่
เพียงแต่ว่าเขาเพิ่มอะไรให้มันเป็นสิ่งแปลกใหม่
อืม
ที่คนเนี่ยสามารถที่จะเลือกซื้อของเขา
อืม ถ้าจะพูดในเชิงช่างแล้วเนี่ย
อ่า
ก็อาจจะเป็นฮาร์ดแวร์เนี่ยอาจจะมีคุณสมบัติที่ดีเยี่ยมอยู่แล้วนะคะวัสดุอุปกรณ์การออกแบบดิไซน์ก็ได้แล้วนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่สิ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ซอฟต์แวร์ภายในมากกว่า
ถูกต้องถูกต้อง
ที่คุณจะอัปเกรดมันขึ้นมาให้มันเป็นรูปแบบไหนยังไงบ้างเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคมากที่สุด
อือฮึ ใช่ใช่ ถูกต้องถ้าใครชิงตรงนี้ได้ก็จะเป็นผู้ชนะ
อืม โอ้โฮ
อ่า ส่วนใหญ่นะครับ ฉะนั้นเนี่ย พอเรามามองว่านวัตกรรมเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามาใช้กับ receiver บ้างล่ะ อ่า
อ้อ
พอเราคิดถึงโทรศัพท์ใช่ไหม อันนั้นมันใกล้ตัว
ค่ะ
พอไกลตัวมานิดนึง
อือๆ
คือใกล้ตัวช่างนะ แต่ไกลตัวผู้ชมที่เป็นชาวบ้าน
อา อะฮะ
ก็จะ
ค่ะ
ก็จะมองว่า เออ แล้วถ้าเกิดว่าเขาจะซื้อชุด receiver หรือเครื่องรับทั่วไปเนี่ย เขาจะเลือกกล่องไหนดี
อืม
มีคนถามเยอะนะเพราะว่ามีหลายกล่องเหลือเกินเดี๋ยวนี้
ค่ะ ใช่ ๆ
แต่ละกล่องเนี่ยก็จะรับอันนี้อย่างหนึ่ง อันโน้นอย่างหนึ่งถามว่าแล้วซื้อกล่องไหนถึงจะได้รวมแล้วก็ที่เดียว
ค่ะ ค่ะ เออ
ได้ครบเลย
ฉันก็ไม่อยากจะไปเปลี่ยนอะไรมันบ่อย
สังเกตไหม
ๆ อะนะเออ
ใช่ใช่
ซื้อแล้วก็อยากให้มันจบ ๆ ไปอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง ถูกต้อง
บางทีมีพานมาถึงผู้ผลิตกล่องด้วยนะว่าทำไมเธอไม่ทำอะไรให้มันเสร็จสรรพทีเดียวเออ
อ่าใช่ ใช่ อ่า ใช่
ฉันซื้อทีเดียวจะได้จบ <chuckles>
เยอะเลยครับ ผ่านมาเนี่ย แล้วบอกว่า เออ รับ อันนี้ทำไมรับไอ้นู่นไม่ได้ทำไมอันนี้รับไม่ได้
อืม
เรา เราก็พยายามนะ
ค่ะ
ทาง psi ทาง mtex ทางอะไรต่างๆ ก็มาคุยกันว่าเออ
ค่ะ
ทำยังไงให้เครื่องเนี่ยมันหลากหลายมากกว่านี้
ใช่
แต่หลากหลายเกินไปท่านอย่าลืมนะครับ หลายอย่างรวมกันเดี๋ยวมันจะ มันจะรวน
เออ ใช่
<laughs> ฉะนั้นเราพยายามที่จะทำให้มันไม่หลากหลาย
ๆ
ให้มัน
ค่ะ
ให้มันรู้สึกว่าคุ้มมากกว่า ไม่ได้เรียกว่าจะเอาทุกกลุ่ม
อืม
เอาเพียงแต่ว่าท่านซื้อแล้วคุ้ม
ค่ะ
เราทำยังไงให้มันใช้
เออ
ใช้งานตัวเดิมนี่แหละ แต่ท่านไม่ต้องเพิ่มตังค์นะเพียงแต่ว่าให้ฟังก์ชันมันมีมากขึ้น
ค่ะ อื ม อุ๊ย ฟังดี
อ่าจะเป็นงี้
ๆนะคะคุณเพื่อนช่างขา ตัวเดิมแบบเดิม
ใช่ครับ
นะคะ แต่ใช้งานได้คุ้มค่ามากขึ้น มีฟังก์ชันที่หลากหลายมากขึ้นโอ้โฮ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
น่าสนใจค่ะต่อค่ะ
อ่าทีนี้เนี่ยพอเรา พอเราคิดถึงตรงนี้เนี่ย เราก็มองว่าถ้าเกิดว่าเป็นโทรศัพท์ก็มีแอป
อืม
mtex ก็เหมือนกัน ก็เริ่มที่จะหาแอปพลิเคชันเข้ามา
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราร่วมกับทาง True Vision
ค่ะ
ก็เลยทำตัวช่องที่ ห้า ช่องที่เพิ่งเพิ่มขึ้นไปใน C band
อืม ค่ะ
สังเกตไหมว่ามีช่อง Explorer ช่อง เฮฮาช่อง True ปลูกปัญญา
ใช่
แล้วก็ช่องต่างๆ
ค่ะ True เท็นเออ
โอ้เยอะไปหมดเลยที่ถ่ายทอดฟุตบอลด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่
เราก็มองว่านี่คือเป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดเรียกว่าซอฟต์แวร์
ค่ะ
อีกช่องทางหนึ่ง
อะฮะ
ที่ท่านเนี่ยไม่สามารถที่จะดูได้จากตรงที่อื่น
ใช
ใช่ไหมครับ เพ่ราะเขาล็อกในระบบ C band
ใช่ๆ
แล้วใส่เข้ามาเลย ท่านไม่ต้องไปติดจานเพิ่มหรืออะไร เพียงแต่จูนเข้าไปแค่นั้นเอง
อือฮึ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทาง mtex ก็ได้ทำซอฟต์แวร์ขึ้นมา
อืม
อ่าซอฟต์แวร์ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเราก็จะพยายามที่จะอัพขึ้นไปให้กับช่างเนี่ยสามารถที่จะดาวน์โหลดและไปลงเพิ่มให้กับลูกค้า
อืม อืม
อันนี้ไม่ได้หมายความว่าท่านต้องซื้อชุดใหม่นะ
ค่ะ
ท่านที่มีเครื่องอยู่แล้ว อย่างเช่นชุดที่เป็น เอ็ม สิบสี่
ค่ะ
หรือเป็น เอ็ม ยี่สิบ
ค่ะ
อ่าชุดเดิมนี่แหละที่ข้างหลังเขียนว่า mtex
อือฮึ
สอง กับ สาม แล้วก็ mbox มีอยู่
ค่ะแอมออ
สามรุ่น
ค่ะ
สาม รุ่นนี้เนี่ยท่านสามารถอัพซอฟต์แวร์แล้วดูได้เลย ไม่ต้องไม่ต้องเพิ่มอะไรทั้งสิ้นเพียงแต่ว่านั่นแหละครับก็คือเพื่อนช่างก็ต้องไปเลือกเอาว่า
อ้อ ค่ะ ใช่
จะเอาช่องในเซตเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด สิบสี่ ช่อง
อะฮะ
ท่านอาจจะอาจจะต้องต้องเสียไปบางช่อง
ค่ะ
เพื่อที่จะเอาช่องที่ดีกว่าใส่เข้าไป
ใช
เพราะว่าช่องรายการมันเยอะมากๆ
่
เราไม่สามารถใส่ให้ให้ให้ครบได้จริงๆ
ถูก
เพราะมันมันเป็นร้อยร้อยช่อง
ค่ะ
แต่
ใช่
เพียงแต่ว่าพอมีช่องใหม่ๆขึ้นมาใช่ไหมครับ
อือฮึ
เราก็อยากนำเสนอ ก็เลยมาบอกกันวันนี้ว่า
อืม
สี่ห้า ช่องเนี้ยที่ว่าท่านสามารถใส่เข้าไปได้ฟรี
อะฮะ
โดยที่ท่านไม่ต้องเพิ่มเงินอ่าไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะรุ่นใหม่นะบอกแล้วว่ารุ่นเก่าด้วยอ่าใส่ไว้ให้นะครับ
โอ้โฮ ค่ะ ใช่แอปพลิเคชันนี้นะคะ ใหม่สด ๆเลยนะคะและที่สำคัญเนี่ยโหลดฟรี
ใช่ใช่ โหลดฟรี
ไม่ต้องจ่าย เก้า เซนต์ เก้าสิบเก้า เซนต์ อะไรไม่ต้องเอาไว้อ้าวเหรอไม่ใช่
เอ้ยนั่นมัน Apple แล้ว
<chuckles>
<laughs> ไม่ใช่ ก็คือฟรีเราเราทำให้ให้เพื่อให้เครื่องเดิมสามารถรับได้ หลายคนก็ถามมาตอนที่ยิงขึ้น
อืม
โอ ที เอ แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วทำไมเครื่อง mtex ไม่มีบ้าง
อืม
แต่ตอนนั้นกำลังทำอยู่ไง
อ๋อ
ก็บอกว่าใจเย็นๆ
โอเค นี่เห็นไหมล่ะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งขึ้นไปให้ ไม่งั้นนี่เดี๋ยวก็เสียเปรียบใช่ไหม
อา ใช
งานระบบก็ดูไม่ได้ใช่ป่ะอ่า
่ ใช่ ต้องคอยติดตามนะคะ รายการ Satanswer ของเราเนี่ยแหละ
ใช่
ก็จะมาอัปเดตให้ฟังไง
ใช่ใช่
ตอนนั้นเนี่ยเขาอาจจะกำลังพัฒนาอยู่ตอนนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเออ
อ่าใช่เสร็จแล้วเรียบร้อยใช่
คุณเพื่อนช่างนะที่ติดตั้งก่อนหน้านี้นะคะจะเป็นชุด
ใช่ ครับ
เอ็มสิบสี่เอ็มยี่สิบ mbox นะคะรุ่นนี้นะคะ Receiver ก็ถ้าจะไปสังเกตง่ายๆ
เอ็มสิบสี่เอ็มยี่สิบ mbox ที่ติดไปแล้ว ครับ
ก็คือจะเขียนเป็นซีรีส์สอง
ใช่ mtex ขีดสอง
mtex อา
mtex ขีดสามแล้วก็ถ้าตัว
อืม
mbox ก็ตัวขาวเลย อันนี้ได้ทุกทุก่
ใช
ตัวในในในรูนั้นนะครับอ่าท่านก็ไปอัพซอฟต์แวร์เข้าไป
อ๋อ
แต่ต้องใช้คอมนะ
ค่ะ อะฮะ
เน้นนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวท่านไปจูนเฉยๆมันดูไม่ได้
อะฮะ
เพราะว่าตัวนี้มันจะมีการล็อกเข้ารหัส ไม่ไม่ใช่ปล่อยฟรี
อืม
ไม่ใช่ปล่อยแบบอิสระ
ค่ะ
เพราะว่ามันติดเรื่องของลิขสิทธิ์
ใช่ๆ
คล้ายๆกีฬานั่นแหละ
อา มีเป็น
อ่า
คือเป็นช่องที่ Encryption อื
อ่า encryption ก็คือท่านดูไม่ได้ด้วยการจูนเฉยๆ
ม ค่ะ
อ่าฉะนั้นนี่ทาง mtex ก็เลยทำซอฟต์แวร์ขึ้นมา เพียงแต่ว่าอาจจะรบกวนเพื่อนช่างไปนำเสนอบอกว่ามีช่องดีๆมาให้กับลูกค้าในตึกใช่ไหมครับเขาก็ยินดีนะ
โอ้โฮ ใช่
ผมเชื่อว่าเขาเองเขาก็อยากดูช่อง ดีๆและช่องที่มีคุณภาพนะครับ
อืม แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าถ้าพูดถึงช่องของ
อ่านะครับ
True Vision เนี่ย ก็คือจะเป็นช่องที่มีคุณภาพลำดับต้น
ใช่ใช่ใช่
ๆ อยู่แล้วในประเทศไทยของเรานะคะก็คือช่องทีวีดาวเทียมที่มัน
ใช่
โอ้โฮ เขาคัดสรรมาแล้วโดยเฉพาะ และที่สำคัญนะ แปด ช่องที่มาส่งในระบบ C-band ของเราเนี่ย
ครับ
ก็คือเขาคัดกรองมาอีกรอบหนึ่งแล้ว
ใช่ใช่
และคุณเพื่อนช่างนะ ในการที่จะเข้าไปนะคะอัปเดตข้อมูลต่าง
ครับ
ๆ เหล่านี้ให้กับผู้ประกอบการเนี่ย ก็ถือโอกาสเป็นการเยียบเยียน พูดคุยนะคะ
ใช่ใช่
แนะนำสิ่งดี ๆ เขาชอบอยู่แล้ว
ครับ
ขอเวลาเขาสักประมาณชั่วโมงหนึ่ง หรืออะไรก็แล้วแต่นะ
ใช่
คุณลองไปจัดสรรดูนะคะ ถือเป็นโอกาสดีมาก ๆ ค่ะ ที่คุณจะได้เข้าไปพบปะกับเขา พูดคุยกับเขา
ถูกต้องซึ่งถ้าเราเพิ่มเข้าไปเนี่ยเชื่อว่าส่วนใหญ่จะจะจะชื่นชอบอ่ามากกว่าเพราะว่าช่องต่างๆปกติท่านต้องเสียตังค์ไง
อืม ค่ะใช่
ช่องต่างจะอยู่ใน Knowledge
เออถูก
ซึ่งท่านต้องเสียสามร้อยบาทเพียงแต่ว่า
อืม
ทาง True เนี่ยเขาใจดีมากเลยเขาให้ทาง พีเอส
อืม
ไอ มาในการที่จะมาทำเรื่องของการให้เครื่องเนี่ยมีฟังก์ชันหลากหลายมากขึ้นให้ให้ให้ลูกค้าที่เป็นลูกค้า
ค่ะ อืม
psi เนี่ย
ค่ะ
สามารถที่จะดูช่องดีๆของ True ในบางส่วนที่จะต้องไปแทนที่จะไปเสียตังค์ใช่ไหมฮะต้องไปซื้อเครื่องเพิ่มก็ไม่ต้องซื้ออะไรก็เพิ่มเติมเข้ามาในนี้
อืม ค่ะ อืม ใช
ทาง mtex ก็ถือว่าได้อานิสงส์ส่วนหนึ่ง
่ เออ
<laughs> นะครับเข้ามาใช่ใช่ทีนี้เนี่ยพอพูดถึงตัวซอฟต์แวร์ตัวที่จะมาลงในเครื่องแล้วเนี่ยก็พูดถึงช่างบ้าง
แล้วก็มาบอกต่อค่ะ อืม
ว่านอกจากช่างก็ต้องอัปเกรดนะ
ค่ะ
อ่าอัปเกรดยังไงก็คือช่างเองเนี่ยเมื่อเมื่อจุดขายของ receiver มีแล้ว
ใช่
จุดขายของช่างก็ต้องมี
อืม
เมื่อให้อาวุธไปแล้ว
ค่ะ
<laughs> ช่างก็ต้องใช้อาวุธนั้นก็คืออาจจะไปนำเสนอสิ่งหนึ่งที่ว่าเพื่อนช่างสามารถที่จะไปไปเยี่ยมเยียนอย่างที่น้องนิกบอก
อือฮึ ค่ะ
อีกอันหนึ่งเขาอาจจะเพิ่มจากเดิมมีสิบสี่ช่องใช่ไหมครับเขาอาจจะเพิ่มเป็นยี่สิบแปดช่องอันนี้เนี่ยท่านก็สามารถที่จะนำเสนอได้เพราะว่าอันนี้คือเป็นการที่ติดตั้งเพิ่มเติมอันนี้ลูกค้าเนี่ยอาจจะติดตั้งไปแล้วเขาไม่อยากให้ลูกบ้านที่เป็นสัก
อืม ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
สี่ห้าร้อย ห้องเนี่ยดูอยู่แล้วเปลี่ยนมาช่องที่สิบเอ้าทำไมเปลี่ยนเป็นช่องนี้เขาจะรู้สึกว่าบางครั้งเขาอาจจะติดช่อง
อา ชินไปแล้วเออ
อ่าติดติดกับช่องเดิมที่เขาเคยดูอยู่แล้ว
อา ๆๆค่ะ
ซึ่งอันนี้อาจจะเปลี่ยนยากในบางคน
โอ้โฮ
เราอาจจะไปเพิ่มเติมว่าสิบสี่ช่องอ่าไม่พอแล้วนะ
ค่ะ
คุณก็มีอีก เจ็ดแปด ช่องเพิ่มขึ้นมาก็อาจจะติดอีกชุดหนึ่งให้ลูกค้าแล้วก็เสริมเข้าไปสามารถ
อือฮึ
mix ได้อย่างที่ผมเคยแนะนำว่ามีมิกเซอร์มีอะไรต่างๆนะครับวิธีการ
อืม
mix ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำเสนอได้ด้วยนะครับ
อืม ถือเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่คุณเพื่อนช่างจะสามารถต่อยอดการขายของคุณได้ง่าย ๆ เลย เพราะไหน ๆ เนี่ยเราเข้าไปอยู่แล้ว แล้วเราเข้าไปคะ
ใช่
สร้างความประทับใจให้กับเขานะคะ
ครับ
เขาเปิดใจกับเราแล้วเนี่ย เราคุยต่อนิดหนึ่ง ต่อยอดการขายเออเชียร์หน่อย
ใช่ใช่ใช่
เชียร์หน่อย อะไรอย่างเงี้ย ไม่แน่ก็อาจจะได้กำไรก้อนโตกลับมานะคะยังมีอีกหลาย
อ่า อ่าใช่ครับ
ๆ ข้อมูลที่น่าติดตามนะคะ ต่อกันในเบรกหน้าดีกว่า พักสักครู่เดียวค่ะ